สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมา รีวิวการ ใส่แหวนลูกสูบครับ คันนี้ อันนี้เป็นของสองจังหวะครับ Yamaha RXZ ครับ นี่คือลูกเดิมครับ ลูกเดิมนะบัตรไซส์สองร้อยหมดไซส์แล้วครับ ผมคว้านต่อใส่ลูก RXK หรือว่า Concord ครับ ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ถ้าเปรียบเสมือน ถ้าเป็นลูก RXZ ครับ ก็เหมือนกับว่าเป็นไซส์สองร้อยห้าสิบครับ แต่นี้เป็น มันลูกมันจะใหญ่กว่าครับ แค่ไซส์ห้าสิบครับ แต่ว่าใหญ่กว่า RXZ ไซส์สองร้อยครับผม มารับชมกันครับ มาดูแหวนครับ แหวนที่ ยี่ห้อนี้ครับ ลูกสูบกับแหวนยี่ห้อนี้ ผมขอไม่ไม่ไม่บอกยี่ห้อครับผม จะยี่ห้อไหนก็ได้ครับ ก็ใส่ได้เหมือนกันครับ ใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่า ลูกสูบแหวนยี่ห้อนี้เหมือนกันครับ สองตัวครับ บนล่างครับ มีแค่สองตัวครับ เหมือนกันเป๊ะเลยครับ ไม่มีความแตกต่างนะครับ จะมาแตกต่างไหมครับลองดูครับ อ่าไม่แตกต่างอยู่ครับ ตัวตัวนี้จะจะอ่าสีจะจางกว่า กว่าตัวนี้ครับ ตัวนี้จะจะสีเข้มกว่าครับ ตัวนี้จะสีจางกว่าครับ
ว่าเขาเฮ็ดแต่วันที่ยี่สิบมื้อเดียว
แล้วก็
ยินผู้ใหญ่ว่าวันที่ยี่สิบเขาเฮ็ดมื้อนี้บอก
ใส่เข้าไปครับ
มื้อเดียว
ผมก็จะใส่ตัวแหวนเข้มครับ ใส่ตัวล่างครับ
เขามีเวลาอยู่เขามันส่วนหลายเขาก็ให้เวลาคนอยู่มันยุ่งมันวุ่นวายเด้
เพราะว่ามันใส่ มันใส่ช่องไหน
ยี่สิบหก
มันใส่ช่องไหนก็ได้ครับ จะช่องบนหรือช่องล่างก็ได้ครับ ทั้งสองตัวครับ ผมลองดูก่อนแล้วครับ ค่อยมาทำให้ดูครับผม
อาจารย์
คราวนี้ก็ใส่ตัว ผมจะใส่ตัวล่างก่อนครับ
อาจารย์แอรี่บอกว่าได้อ่อนนั่นเขามีคิดมาหลายแล้วเขาไม่นั่งเลยจะคนเราก็ยังบอก
นี่ครับ ใส่ตัวล่างเข้าไปครับนี่มันจะมีร่องแหวนอยู่ครับ
เอาไปไปร้อนแล้ว
มันจะมีร่องแหวนอยู่แล้วก็หัน
มันอะไรเอ้า
หันตัว ที่มี ตัวหนังสือขึ้นข้างบนเหมือนเดิมครับ ทั้งตัวบนตัวล่างครับ มันจะมีร่องแหวนอยู่ครับเห็นไหมครับ นี่ก็ใส่ร่องแหวนครับ
เบิ่งดีเด้อรถทั้งหลาย เนาะ
ครับ
ยามสิทำทางเบิ่งดีๆรถหลายๆเนาะ
นี่ครับ นี่ครับ เหมือนกันเป๊ะครับ เหมือนกันเลยครับ
เก้านี่ละ
คราวนี้ก็จะ
ดังข้าข้าคนโซ่และสตือบด
ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปในลูกสูบครับผม
ตาย
ในเสื้อสูบครับ
ข้าเว้าอยู่ว่า
คราวนี้ก็มาอยู่ในขั้นตอนการเอา ลูกสูบแล้วก็แหวนเข้าไปในเสื้อสูบครับ เราต้องชโลม น้ำมันเครื่องหรือว่าสองทีก่อนนะครับ ให้มันลื่นครับ ทั้งลูกสูบทั้งเสื้อสูบครับ นี่ครับ แล้วก็ด้านที่ มีร่องแหวนนะครับ ที่เป็นร่องแหวนนะครับ เราต้องใส่ฝั่งไอเสียไอดีนะครับเนี่ยนี่ฝั่งไอดีครับ อันนี้คือทางออกครับฝั่งไอเสียครับ เราจะใส่กับข้างด้านนะครับ ถ้าใส่กับด้านนี่ก็ สตาร์ท ขี่ไป เดี๋ยวก็พังครับ เพราะว่า
เออลง
แหวนลูกสูบ มันจะคัดกับรูไอเสียครับผมกับปอดไอเสียครับ
แยกน้ำมัน
นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ตัวล่างลงนะครับ
แยกน้ำมันนะ
เหลือตัวบนครับอ่า
เอาแยกน้ำมัน
ตัวบนลงแล้วครับ เหลือตัวล่างครับ เราต้องมีใบเลื่อยหรือว่าไอ้โค้งเล็กๆแก่ครับ นี่ครับลงแล้วครับ ประมาณนี้ครับผม
นี่ยังอีกระบาด
โอ้เฮ็ดเบรกดังบ่ได้บ่ดังให้ได้หมด
นี่ครับ
เรียกดังนะ
เฮ็ดจังได๋มันคือดังปานนั้นกูเรียนคือบ่ดังอาจารย์คุยมา
ลูกสูบ ลูกสูบนี่ต้องหันลูกศรลง ไปทาง
เออฟังเขาเฮ็ด
ไอเสียตลอดครับ นี่ครับ ก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับผม
ร้านเจ้าของในตาโอ๊ตบ่เปิดบ่
บ่ครับ
อือ เฮ็ดเบรกให้แด่เธอหันยังมันคือดัง
หยังเราบ่บอก
ตอนนี้ใส่ แหวน เข้าไปในเสื้อสูบแล้วครับ คราวนี้ก็จะมาประกอบเข้ากับ เครื่องยนต์ครับผม นี้ก็ก้านสูบใหม่นะครับ หล่อลื่นด้วยครับ หล่อลื่นเสื้อสูบด้วย
ซื้อข้าวบูแม่ก็บ่จักร้อยเด้
สองร้อยกว่าบาทไม่เศร้าเนี่ย
แม่นนะมันไปเปลี่ยนทุกสมัยก็ร้อยกว่าซื้อไม่เลย
แล้วก็
มันเขาเปิดกูที่ซื้อไม่แล้วกูจะไปเบิ่งร้านนี่กัน อืมคันบ่เปิดกูก็สิลงไปหาบักกันนั่น
บ้านไอ้นะ
ลูกปืน ลูกปืนปลายก้านครับ ก็ ชโลมทา สองทีหรือว่าน้ำมันเครื่องด้วยครับ หล่อลื่นครับ อ่า เกือบลืมครับ ปะเก็นครับผม ลืมปะเก็นไม่ได้ครับ ปะเก็นตีนเสื้อครับ
เมื่อวานนี่ตัวแยกแตกกูไปซื้อไว้บักไส้เปลี่ยนให้ว่าเลยบ้านกว้าง
ใส่ปะเก็นตีนเสื้อเข้าไปครับ เก็นตีนเสื้อ ก็ ใส่สลักครับ
โอ้ยบ่ติด
แล้วก็ใส่กิ๊บล็อกครับ กิ๊บล็อกฝั่งนี้ใส่ไปแล้วครับเหลือฝั่งนี้ครับ
ว่าแต่กันติดมันดวงก้าวก้าว
ใส่เรียบร้อยครับ
เอ๊ะ
เลื่อนลงครับ
ว่าเมียเขามีไหมครับ ช่างกับเมียเขาช่าง
นี่ครับเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็เหลือขัน น็อตตีนเสื้อครับผมสี่มีอยู่สี่ตัวครับ สี่เสาครับ น็อตตีนเสื้อนะครับ คราวนี้ก็ ขันน็อต ตีนเสื้อครับ ขันทะแยงครับผมเหมือนเดิมครับเหมือนขันฝาสูบครับ ฝาสูบก็ขันทะแยงครับน็อตตีนเสื้อก็ขันทะแยงเหมือนกันครับ
เฮ็ดผ้าเบรกรถให้แหน่ก็
พอใส่เข้าไปแล้ว เห็นไหมครับลูกสูบมัน ที่มีลูกศรครับมันก็จะชี้ลงที่ ด้านล่างครับ ด้านไอเสียครับ สำคัญนะครับ สองจังหวะครับ ด้านปากแหวน ต้องหันมาทาง ไอดีเท่านั้นครับผมมาทางฝั่งไอดีครับ ด้านปากแหวนครับ ด้านที่ไม่บางบาง บางลูกสูบบางตัวมันก็
อย่างนี้เนี่ย ที่ตีนจ้ะ
ไม่มีครับไม่มีลูกสูบมือลูกลูกศรแบบนี้ครับ
อันพาเบรกจ้ะ พาเบรก
ก็เลย
เบรกนี่แล้วเนี่ยเขาเหยียบลงนี่แล้วเนี่ย
บอกไว้ครับผม เพราะว่าบางลูกสูบบางลูกอาจไม่มีลูกศรครับ แต่เราให้ใช้
มันมาอยู่หลายล้านแท้
มา
มาซอยบ่นี่ละเบรกกัน
ให้เอาด้านที่เป็นปากแหวนครับ
ตีนเท่านี้แหละ
หันขึ้นมาทางไอดีครับทางคาบูครับผม อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ
ก็เปลืองนะพูดเนี่ย
ขันนะครับ
มันหมดแล้ว
ฮะ
นี่ครับ ตอนนี้ก็ สตาร์ทได้แล้วครับผมเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูครับ นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมการประกอบแหวนแล้วก็ ลูกสูบ เข้ากับเสื้อสูบครับผมของ Yamaha RXZ ครับก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกคน ที่เข้ามารับชมครับผม ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ครับก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมีสาระหรือว่าความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ